إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا مصطفى وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون قال الله تعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون พี่น้องผู้ร่วมจุมอะห์ที่ศรัทธาแล้วทุกท่าน ชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ ได้ให้เนืมะห์ที่สำคัญกับชีวิตของเรา นั่นก็คือเนืมะตัล islam วะเนืมะตัลอีมานสองเนืมะห์ที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา และเป็นเหตุให้เรานั้น ได้มาพิสูจน์ว่าเรานั้นมีอีมานแด่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการมาพบปะกัน ในวันศุกร์ ที่มีความบารอกะห์ที่มีความจำเริญในณบ้านของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันนี้ นั่นคือส่วนหนึ่งของสัญญาณว่าเรานั้นมีอีมาน เนืมะตัลอีมาน หลายๆคนอาจจะได้เนืมัตเป็นมุสลิม แต่ก็ใช่ว่าทุกคนที่เป็นมุสลิมนั้น จะสำนึก และจะควรคิดต่อเนืมัตที่อีมานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามา ดังนั้นเราจึงจะเห็นสภาพสังคมของเรา อีกมากมายมุสลิมที่ไม่ได้รู้จักการละหมาดและละทิ้งการละหมาด แม้กระทั่งวันศุกร์ละหมาดจุมอะห์ที่สำคัญ ในการเป็นมุสลิมประจำสัปดาห์ที่เราได้มาเจอกันและมาฟังคุตบะห์เพื่อเป็นการนะซีฮะห์ซึ่งกันและกันในสังคมของมุสลิม และทุกครั้งที่เรามาร่วมกันที่มัสยิดหน้าบ้านของอัลลอฮ์ เราก็จะได้ยินคอเตบ พูดคำว่าอิตตะกุลลอฮ์ให้เรานั้นยำเกรงและตักวาหรือตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นหมายความว่าเรานั้น ออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง สั่งห้ามไว้ และกระทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งใช้อย่างเคร่งครัด บางส่วนของนิยามคำว่าตักวาที่เราเข้าใจกันได้ง่าย พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่าน ในคุตบะห์วันนี้ด้วยระยะเวลาที่สั้นๆกับผมใคร่ที่จะนำเสนอ คุณลักษณะ หนึ่งที่เรานั้น พยายามแล้วก็ใช้ชีวิตในโลกดุนยาแห่งนี้ เพื่อที่จะได้ประสบความสำเร็จ แน่นอนว่าย่อมมีความยากลำบาก ย่อมมีอุปสรรคมากมาย แต่ในความยากลำบาก ก็จะมีความยากลำบากประเภทหนึ่งที่ไม่น่าชื่นชมมากนักสำหรับการเป็นมุสลิม ซึ่งในอัลกุรอานได้พูดถึง6สภาพ ถ้าเราดูคำว่า อัชชะกอ ที่หมายความว่าที่อาจจะหมายความว่าความทุกข์ยากลำบากความอัปยศ ความหดหู่ความตกต่ำและความชั่วช้าซึ่งในอัลกุรอานได้พูดถึงไว้ใน6บริบทที่อยากจะมาสรุปและก็สะท้อนให้กับพี่น้องได้ร่วมกัน คบคิดร่วมกันพิจารณาในการดำเนินชีวิตของเราว่าเรานั้นได้อยู่ในสภาพเหล่านี้หรือเปล่าและเชื่อว่าหากพี่น้อง ได้ดำเนินชีวิตที่ออกห่างจากสภาพเหล่านี้เราจะไม่พบความยากลำบากจะไม่พบกับความน่าอัปยศดังที่อัลกุรอานได้พูดถึง ซึ่งแน่นอนว่าความน่าอัปยศและความอับอายหรือความยากลำบากนั้นในนิยามของเรากับนิยามของศาสนาเราย่อมแตกต่างกัน เราอาจจะหมายถึงว่าเราไม่มีอันจะกินเราเป็นคนมิสกีนเราเป็นคนขัดสน เราถือว่านั่นยากลำบากแล้วสำหรับเรา แต่ในความเป็นจริง ในหลักการ islam นั้นได้สอนให้ถึงความยากลำบากและความน่าอัปยศนั้นไว้สองส่วนด้วยกันนั่นคือที่ดุนยาแห่งนี้และโลกอาคิเราะห์เช่นเดียวกัน นั่นหมายความว่ามิติที่ศาสนาสอนเราให้มองข้ามไปยังโลกอาคิเราะห์เช่นเดียวกันไม่ได้หมายถึงความตกต่ำและความตกต่ำและความชั่วช้าในดุนยานี้อย่างเท่านั้นพี่น้องที่ศรัทธาและทุกท่าน สภาพหนึ่งที่เราจะไม่มี วันประสบกับการตกต่ำหรือประสบกับความชั่วช้านั่นก็คือสภาพของผู้ที่ดูอา ดังคุณลักษณะของท่านนบีซะกะริยาอะลัยฮิสสลาม ตลอดชีวิตของท่าน ทำงานรับใช้ สารของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดชีวิตและท่านก็ดูอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างสม่ำเสมอดังที่อายะห์อัลกุรอาน ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ว่าวะลัมอะกุนบิดุอาอิกะร็อบบีชะกียาคำว่าชะกียาที่ปรากฏในอายะห์ดังกล่าวในสุเราะห์มารยัมอายะห์ที่4โดยมีความหมายว่า และไม่เคยปรากฏเลยว่าการวิงวอนขอดุอาของข้านั้นจะไร้ผล นั่นคือตลอดชีวิตของนบีซักริยาในการดะวะห์ในการทำงานของท่าน การที่ยกมือขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นแนวทางหนึ่งให้เรานั้นออกห่างจากความยากลำบากออกห่างจากความอัปยศออกห่างจากความชั่วช้าในโลกดุนยาแห่งนี้ คุณลักษณะที่สองเป็นเรื่องราวของนบีอีสาอะลัยฮิสสลาม ท่านนบีอีสา ได้พูดกับ ผู้ที่ติดตามของท่านเพื่อพิสูจน์ว่า แม่ของท่านหรือมารดาของท่านนั้นบริสุทธิ์ โดยที่ท่านได้พูดไว้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ว่าในซูเราะห์มารยัมเช่นเดียวกันอายะห์ที่32วะบัรรัมบิวาลิดะตีวะลัมยะญะอัลนีญับบารอนชะกียา และคำชะกียาในอายะห์ดังกล่าวก็ได้พูดถึงว่าก็ได้มีความหมายว่าความเลวทรามต่ำช้านั่นเองสำหรับที่นบีอีสาได้พูดว่าและอัลลอฮ์ทรงทำให้ฉันทำดีต่อมารดาของฉัน และจะไม่ทรงทำให้ฉันเป็นผู้ที่ยะโส และเป็นผู้ที่เลวทราม และ ตัวอย่างที่สามนั่นก็คือผู้ที่อยู่กับอัลกุรอาน ผู้ที่ใช้ชีวิตมาอัลกุรอาน แน่นอนว่าอัลกุรอานประทานลงมาเพื่อเป็นความเมตตาและไม่ใช่เป็นความยากลำบากใดๆแก่บรรดาผู้ศรัทธา ประดังที่ชาวกุเรชมักกะห์นั้นได้เห็นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำกุรอาน มาเผยแพร่แล้วพูดขึ้นว่ามันเป็นสิ่งที่หนักหน่วงที่สุดและแล้วอัลกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ประทานลงมาในซูเราะห์ตอฮาว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมวะมาอัรซัลนาอะลัยกัลกุรอานะลิตัชกอ โดยมีความว่าและเราไม่ได้ส่งอัลกุรอานมาแก่เจ้านั้นเพื่อเป็นสิ่งที่ยากลำบาก ความหมายของการยากลำบากในที่นี้นั่นหมายถึงเป็นความเมตตาและจะช่วยในวันอาคิเราะห์ให้เรานั้นได้รอดพ้นจากอาซับ ที่รุนแรงของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกด้วย ประการที่สี่ผู้ที่ไม่เจริญรอยตามอารมณ์ใฝ่ต่ำ เช่นเดียวกันเราจะรอดพ้นจากความตกต่ำความยากลำบากความอัปยศในโลกดุนยานี้หากเรานั้นหลีกห่างจากความ การตามสิ่งที่ชั่วร้ายจากอารมณ์นับสูของเราดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ว่าฟะมานิตตะบะอาฮะดายะฟะมานิตตะบะอาฮุดายะฟะลายุดิลลุวะลายัชกอ คำว่ายัชกอในที่นี้หมายถึงความยากลำบากความอัปยศบนหน้าดุนยาแห่งนี้และเรานั้นจะเป็นผู้ที่รอดพ้นหากเรานั้น ไม่ตามฮาวานัฟสูหรือสิ่งที่เป็นอารมณ์ใฝ่ต่ำของเราดังที่อายะห์ดังกล่าวในซูเราะห์อัตตอฮาได้พูดถึงว่าและผู้ใดปฏิบัติตามคำแนะนำฮิดายะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเขาจะไม่หลงผิดและจะได้รับการช่วยเหลือไม่ได้รับความลำบากในโลกอาคิเราะห์ พี่น้องที่ศรัทธาทุกท่านครับ ประการที่5ความยากลำบากความอัปยศอดสูจะไม่ประสบกับผู้ที่มันคอชียะติลลาห์ใครที่กลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ที่ยำเกรงและกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงในซูเราะห์อัลอาลาอายะห์ที่10ถึงอายะห์ที่11ว่า ซะยัซซักกะรุมันยัคชาวะยะตะญันนะบุฮัลอัชกอคำว่าอัชกอในที่นี้เป็นรากศัพท์ของคำ ความยากลำบาก เช่นเดียวกันผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายถึงผู้ที่หวั่นกลัวได้รับการรำลึกและผู้ที่ชั่วช้านั้นก็จะหนีห่างจากการตักเตือนซึ่งกันและกัน และคุณสมบัติสุดท้ายนั่นก็คือผู้ที่ยำเกรงผู้ที่มีความตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึง ในคุณสมบัติดังกล่าวสำหรับผู้ที่ มีความยำเกรงนั้นเขาจะไม่มีวันประสบกับความอับสูความอัปยศบนหน้าแผ่นดินนี้ และรวมถึงในโลกอาคิเราะห์ด้วยดังที่อายะห์ได้พูดถึงว่าฟะอันซัรตุกุมนารันตะลัซซอลายัสลาฮาอิลลัลอัชกอ อัลลซีกัซซบะวะตะวัลลา วะซยุญันนะบุฮัลอัตกอ เราจึงจะเห็นความสำคัญของอายะห์ดังกล่าวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า ดังนั้นข้าจะเตือนพวกเจ้าถึงไฟนรกที่ลุกโชนนารอนตะลัซซอ ไฟนรกที่เผาไหม้และแน่นอนว่าอะไรฮะลายัสลาฮาอิลลัลอัชกอจะไม่มีใครที่จะเข้าใกล้ไฟนรกเว้นแต่ผู้ที่อะไรฮะ อัลอัชกอผู้ที่ ประสบกับความยากลำบากผู้ที่เลวทรามที่สุดในโลกอาคิเราะห์ นั่นก็คือผู้ที่ปฏิเสธ และหันหลังให้กับศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง และผู้ที่ยำเกรงนั้น วะซยุญันนะบุฮัลอัตกอและผู้ที่ยำเกรงนั้นเขาก็จะออกห่างจากพฤติกรรมดังกล่าว พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาที่รักทั้งหลาย จาก6คุณลักษณะดังกล่าวนั้น เขาจะไม่มีวันประสบกับความอัปยศอดสู ความไม่มีความสุข ซึ่งเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับความสะอาดะห์ความที่มีชีวิตที่ผาสุกณโลกดุนยาแห่งนี้ ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ว่า มันอามิลาซอลิฮันมินซักรินวะอุนซาวะฮุวะมุมิน ฟัลยุฮยิยันนะฮูฮายาตัน ฏอยยิบะตัน วะลายัจซิยันนะฮุมอัจรุฮุมบิอะห์ซะนิมากานูยะมะลูนในซูเราะห์อันนะห์ลอายะห์ที่97อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ว่า ผู้ใดที่กระทำความดีมันอามิลาซอลิฮัน มินซักรินวะอุนซาเอาอุนซาจากชาย จากบรรดาผู้ชายและจากบรรดาผู้หญิง ฟะฮุวะมุมินเขานั้นคือผู้ที่ศรัทธา และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้ฮายาตันฏอยยิบะตันให้ชีวิตที่มีความผาสุก ชีวิตที่มีความผาสุกในดุนยานี้อันหมายความว่าตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราประสบความยากลำบากความอัปยศอดสูและในการอธิบายเดียวกันว่าความผาสุกที่โลกดุนยานี้คือความสุขที่ได้อยู่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการไม่มีความสุข หรือความอัปยศอดสูในโลกอาคิเราะห์นั่นคือการที่เป็นชาวนรกอะห์ลุชชักกอ นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่าน นี่คือ บทเรียนจากอัลกุรอานที่เราได้ สะท้อนให้กับพี่น้อง ได้ขบคิดได้ตะดับบุรจากอายะห์ดังกล่าวและประสบการณ์ต่างๆของบรรดาอัมบิยะห์ที่เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตของเราซึ่งแน่นอนว่าการประสบอุปสรรคปัญหาเราอาจจะตีความปัญหาเหล่านั้นแตกต่างกันไปแต่แน่นอนว่าอุปสรรคความยากลำบากในทัศนะของศาสนาเราในมุมมองของศาสนาเรานั่นก็คือการที่เราถูกอาซับที่โลกอาคิเราะห์แม้ว่าดุนยานี้เราจะอยู่ในความยากลำบากในลักษณะที่เราเข้าใจในมุมของเราเท่านั้น แต่เราอย่าลืมว่าการโดนอาซาบหรือการ ลงโทษที่โลกอาคิเราะห์นั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายณศาสนาของเราเช่นเดียวกันนั่นคือคำสอนจากอัลกุรอานที่จะให้เรานั้นได้ไตร่ตรองและนำเป็นเสบียงในการใช้ชีวิตตลอดระยะเวลา1สัปดาห์ผ่านไปและเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าเพื่อที่จะรับฟังนะซีฮะห์ลักษณะนี้นั่นคือ สัญญาณบ่งชี้ว่าเรานั้นเป็นผู้ที่ยำเกรงเป็นผู้ที่มีศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นเนืมะห์ที่ยิ่งใหญ่ที่เรานั้นได้มีโอกาส รับ อานิสงส์หรือรับผลบุญที่ดีจากคำสอนของศาสนา islam ของเราให้เรานั้นมีครรลองมีวิถีปฏิบัติจากอัลกุรอานและสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและแบบอย่างจากบรรดาซอฮาบะห์ของเราทั้งหมดเพื่อที่เรานั้นจะเป็นผู้ที่สำเร็จและออกห่างจากอัชชักกออย่างที่เราได้ทำความเข้าใจไปข้างต้น บารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอาซีมวะนะฟะอันนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติวัซกิลฮะกีมวะตะกับบัลมินนีวะมินกุมติลาวะตะฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله พี่น้องผู้ร่วมจุมอะห์ที่ศรัทธาทั้งหลาย เราคงได้ยิน หะดีษบทหนึ่งที่พูดถึงว่าอัลอามาลุ บิลคอวาติม การงานนั้น จะวัดกันที่บั้นปลายของชีวิต นั่นหมายความว่าชีวิตของเรา อย่าได้ชะล่าใจ แม้ว่าทุกวันนี้เราได้รับเนืมะห์ การเป็นมุสลิม และการมีอีมานแต่ก็ใช่ว่าบั้นปลายชีวิตของเรานั้นจะเป็นผู้ที่ เสียชีวิตหรือจบชีวิตด้วยฮุสนุลคอติมะห์การจบชีวิตด้วยหนทางที่ดี เพราะหลายๆตัวอย่างหลายๆเหตุการณ์ที่เราได้ประสบ และจากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองก็ได้เตือนให้เรานั้นตระหนักว่าการดุอาวิงวอนให้เรานั้นได้เสียชีวิต ฮุสนุลคอติมะห์ให้เราได้เสียชีวิตในทางที่ดีในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่ซูอุลคอติมะห์หรือแนวทางที่ทรยศและแนวทางการเสียชีวิตที่ออกเหนจากศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะการงานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะวัด ว่าเราจะเป็นชาวสวรรค์หรือชาวนรกนั้นก็อยู่ที่อัลอามาลุบิลคอวาติมการงานสุดท้ายของเราว่าเราจะเสียชีวิตในสภาพที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเป็นผู้ที่ทรยศต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองดังนั้นนะซีฮัต ในวันศุกร์วันนี้คงจะตักเตือนตัวผมเองและก็พี่น้องให้ได้ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังในสัปดาห์ที่ต่อจากนี้ไปอินชาอัลลอฮ์อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมา اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أعز ال islam والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المواحدين وانصر عبادك المجاهدين في فلسطين وفي كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله يذكركم واشكروا لنعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقيموا الصلاة.